大家好สวัสดีค่ะ ปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
H S K หกวันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า 标志 标志 อยู่ใน H S K ห้า เป็นคำนามแปลว่า สัญลักษณ์หรือเครื่องหมาย และสามารถเป็นคำกริยาแปลว่า เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกได้อีกด้วย เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง这个是卫生间的标志。这个是卫生间的标志。อันนี้คือสัญลักษณ์ของห้องน้ำ และตัวอย่างที่สอง眼泪标志着悲伤，也标志着快乐。眼泪标志着悲伤，也标志着快乐。น้ำตาเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงความโศกเศร้า แล้วก็เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงความสุข
แล้วกลับมาพบกับ H S K หกวันละคำกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ เจเจียน